ตู้นี้เลยครับ ตู้เต่าบินที่กำลังเป็นกระแสอยู่เรื่อยๆตอนนี้นะครับ จริงก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าเต่าบินอ่ะมันจะดีทุกอย่างไหม
อร่อยใช่ปะ
ไม่ถนัด แฮ่สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกินกับพีทนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีของอร่อยๆมาให้ชมกันเรื่อยๆ วันนี้อยู่กับพี่มิมเพจมิมไลท์ดิสนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เราจะมาลุยกับตู้นี้เลยครับ ตู้เต่าบินที่กำลังเป็นกระแสอยู่เรื่อยๆตอนนี้นะครับ แล้วเมนูเขาอะเยอะมากจนหลายคนนึกว่ามันมีคนชงอยู่ในตู้หรือเปล่า ตู้นี้สามารถ create เมนูได้เยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนเย็นหรือรวมไปถึงน้ำปั่นด้วย
เขาก็มีเมนูแนะนำก็กดที่เมนูแนะนำได้เลยเขาก็จะมีเมนูแนะนำ
กินทุกวันใช่ไหม
ใช่ อร่อย
<laughs> มันคืออันไหนพี่มิม
เป็นโอรีโอ้ปั่นภูเขาไฟเลยอันนี้เลย
ไหน
อ๋อ
จ้า
นี่เหรอคืออร่อยใช่ไหม
อร่อยโคตร
อร่อยโคตรด้วยนะ
อร่อยมาก
เชื่อแล้วว่าอร่อยจริงๆมีไป
เออ
อืม
ถึงน้ำกัญชา
มีแบบร้อนแบบใส่โซดาก็มีนะ
จากที่ดูอ่ะ นอกจากเมนูแนะนำเขามีหมวดด้วยเนาะพี่มิม มีกาแฟชานมโกโก้คาราเมลโปรตีน
ใช่ เออ
shake มีโปรตีน shake ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ
โกโก้โปรตีน
โกโก้โปรตีนโอ้โห
คืออร่อยมากโปรตีน
ต้องเน้นด้วยนะ
เน้นที่โกโก้นะ ไม่ได้เน้นที่
โปรตีน
<laughs> บอกก่อนว่าที่เรามากดกันนี้คือเราอยากมาลองกันเองนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์ ก็เดี๋ยวจะได้ลองหลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะพูดคุยให้ดูว่าเอ้ยชิมแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอเค
เออ ได้ของเจ้เลือกก่อนละกันเจ้
อ่า
เอาเลย
ชอบ ร้อนเพราะเป็นคนแก่ละอะเป็นลาเต้ร้อนละกัน
ลาเต้ร้อน
อ่าเนี่ยมันก็จะเลือกระดับความหวานได้ใช่ป่ะหวาน3โลก็คือหวานตัดขาไปเลยแต่ว่าเราเอาหวานน้อยก็พอแล้วก็สามารถเพิ่มช็อตได้ด้วยถ้าอยากได้ความ
ดีดดีด
ไหน
เข้มความดีดอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มไปเลย15
อ่า
บาทดีดไหมคะวันนี้ดีด
โอ้
นี่
แล้วก็
โห
ถ้าเป็นร้อนก็ไม่ต้องรับหลอดค่ะหลอดละลาย แล้วฝาก็ได้กันหกแต่ฝาหมด
อ้าวไหน อ้าวอย่างนี้ก็คือเมนูอื่นก็ไม่ได้ดิ
ใช่
อ่า
เมนูอื่นก็จะไม่มีฝา
เออ
โอเค
เราก็จะรักโลกไปอีกวันนี้พีทเลี้ยงใช่ไหมคะ
จัดไปเลี้ยงวันนี้เรา20แก้วก็ว่ากันไป
มีเงินสดสแกน QR code ต่อเครดิต แล้วก็มี True Money Shopee Pay แต่ว่าอันเนี้ยมันยังใช้ไม่ได้
อ๋อ
ใช้ได้แต่เงินสดกับสแกน QR code กับเต่าบินเค
เอาไป
เดี๋ยวดิเรากดกันดิ
อ้าว
กดก่อนดีพี่พีท
เราต้องใจเย็นๆดิ
ลืม
พี่พีทนี่เป็นมนุษย์
โอ้โห
low tech ที่สุดในโลกเท่าที่เคยเจอมา
สุดยอด วู่วามจริงๆ ร้าน Vending by บุญเติมไปแล้ว50บาทก็เป็นราคาที่กินง่ายนะ
เย้
พูดถึงอ่ะ
ใช
แก้ว 45 50
่ นางขอบคุณแต่จริงๆแล้วก็คือมันหมด
แต่เบอร์พี่พีทอะ
อ๋อ นี่กดไปแล้วนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าพร้อมเสิร์ฟในกี่วินาทีเนาะแก้วถึงจะลงมาให้เราหยิบได้นะครับ ตอนนี้เขาก็บอกว่าเครื่องเนี่ยกำลังบดเมล็ดกาแฟอยู่ เริ่มต้นด้วยการบดเมล็ดกาแฟให้เป็นผงเนื้อละเอียดแหมมีบอกวิธี ขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็ลูกค้าท่านถัดไปเนี่ยเขามากดสั่งต่อได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
แรกได้แล้ว
พี่มิมได้แล้วนี่มีฟองนมด้วยโอ้โห้
โอ
ย
ยหน้าตาดีมาก อืมร้อนไม่ใช่
<laughs> รสชาติเป็นไงพี่มิมกาแฟเขา
ก็ดีนะเป็นกาแฟแบบเข้มเต็มรสชาติดีดีดีแก้วนี้โอเค
โอเคโอเคผมบ้าง
เอ้ย
อะไรเฮ้ย
พี่มิมกดแก้วเดียวกาแฟมันหมดเลยอ่ะ
ก็คือได้กาแฟแก้วเมื่อกี้ไปแล้วหลังจากนั้นกาแฟหมดทั้งตู้
ใช่
จริงปะเนี่ย
เนี่ยดูดิ
แสดงว่ากาแฟที่มีส่วนผสมอย่างอื่นอ่ะมันยังพอได้นิดหน่อยเพราะว่ามันอาจจะใส่น้อยลองดูแล้วกันนะกาแฟ
กาแฟ
brown sugar
ไหนนะ
โอ้หวานน้อยก็ทำไม่ได้แล้วนะมันเป็นหวานพอดี
กาแฟอะไรนะ แสดงว่า
เออถ้าเป็นเมนูเนี้ย
มันอาจจะเป็นผงที่มันแบบ
ผงสำเร็จป่ะ
ใช
ผสมสูตร่มาแล้วอ่ะแต่แสดงว่าในตู้มันต้องมีแบบล็อกของมันเนอะเยอะมากเลยที่มันจะออกมาเป็นแต่ละอันนะ
มีคนแหละ
อืม
เริ่มไม่มั่นใจแล้วเอาหวานพอดีแล้วกันเอาโกดไป
ไม่ได้
กาแฟ brown sugar ลาเต้เย็นนะครับผมเครื่องนี้มัน
อืม
create มาค่อนข้างน่ารักดีเนาะ
ใช่ใช้ง่ายด้วยใช้งานง่าย
ตั้งแต่ชื่อของมันแล้วอะเต่าบินมีกราฟิกมีอะไรการใช้งานก็กดง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่อยากกินพวกชากาแฟอะไรพวกนี้
อืม
อันนี้คือ
นี่คือกาแฟ brown sugar แก้วเขานี่ให้เป็นแก้วพลาสติกแบบนี้เลยเหรอดีเหมือนกันเนาะ
ดีไหม
รสชาติกาแฟเขาอ่ะดีแล้วก็ brown sugar ผสมมาอ่อนๆนะครับมันไม่ได้กลิ่นว้าวอะไรมาก brown sugar อ่อนๆปลายๆอยู่ในปากเนี่ยครับ
อื ม อืมอืมอืม เออ อันนี้ไหมแปลกดี
เอออะไรอ่ะ
ชาเขียวญี่ปุ่นมะนาวเย็น
เออลองดิ
เออ
เมื่อกี้เล็งอันนี้ไว้ชานมไต้หวันอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ซื้อเลยครับ
ไม่รับหลอดอ่ะ
ไม่รับหลอดชอบกระดก มันซื่นใจ นี่พอเป็นมัทฉะก็น่ารักนะเป็นรูปแบบผลมัทฉะเนาะแล้วก็กำลังชงมัทฉะอะไรอย่างนี้
ชอบความแบบมีกราฟิกทุกเมนูอะ
ใช่
ขยันทำชิบหาย
น่ารักทำให้การรอของเราไม่น่าเบื่อ
จริง
ใช่ไหม
ชาเขียวมะนาวโอ้โหนี่ปั่นละเอียดแบบนี้เลยอ่ะ
สุด
ทำได้ไงเนี่ย
ๆมันจะเป็นยังไงวะ
วันนี้เรา จัดเต็มเป็นไงพี่มิม
อืม เฮ้ยอร่อยเฉย
จริงเหรอ
เออไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
อร่อยเฉยนะ
โอ้ยอันนี้ดีอ่ะ สดชื่นตื่นเลยอ่ะมันได้ชาเขียวมัทฉะไม่ได้เข้มมากแต่ว่า
ใช่ มีความเปรี้ยวของมะนาว
มะนาวมันเปรี้ยวรู้สึกว่ามันก็ยังปั่นไม่ได้ละเอียดมากคือมันยังเป็นเกล็ดผงมะนาวเป็นกรุบๆอยู่ในปากเลยนะ
อืมมีความกรุบกรุบ
ชานมไต้หวัน โอ้ยอันนี้อร่อย
หน้าตาคือแบบว่าได้มากอ่ะ
<laughs> ถูกใจสิ่งนี้ Eat like this นะโอ้โห
ใช่เหรอ
ยึดเพจให้มิมก่อน
อืมหอม
อร่อย
หอมเลยอ่ะดี ยึดนะ
<laughs> อ้าวชาเขียว
เพราะตอนนั้นกินชาไทยกับไกด์ยังรู้สึกว่ามันเป็นรสของนมผงที่เป็นแบบ
เอออร่อยอ่ะ
สังเคราะห์เนาะ
เหมือนกินไอติมรสชาไทยที่มันละลายเป็นน้ำอ่ะ
อืม อ
เออ
มันนุ่มแบืบนั้นเลย
ม
แต่อันเนี้ย
อันนี้ดี
โอ้โหเนียน
หอมมันมันนิดนึง
สุดยอด
เอาเป็นโกโก้สตรอเบอรี่ปั่นนะ
ไอเชื่อว่าไอเมนูเนี้ยคือเมนูแรกที่กดตู้เต่าบินเลยเว้ยพี่พอแม่งหมดทุกอย่างเว้ยปั่น
แสดงว่ามันขายไม่ดีเหรอคะ
อ๋อนี่น่ารักมากเป็นช็อกโกแลตครับ อุ้ยทำไมมันสีมันนะ <laughs> พี่มิง
หัวสตรอแก
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือโกโก้สตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
สตรอเบอรี่อ๋อมันเป็น แจมสตรอเบอรี่เหรอ
มัน ซอส
ซอส
เออมันเป็นซอสสตรอเบอรี่
ก่อนกินเราต้องคนป่ะเพราะถ้าไม่คนมันน่าจะเป็นแบบแค่โกโก้ป่ะ
โอเคโอเค
ดู
ทำไมมันเอฟเฟกต์นิ่ง
ปะ
ๆมันเหมือนมันไม่ได้เข้ากันขนาดนั้น <laughs> มันอะไรวะอะไรเงี้ย
จริง อ่ะเก็บไปก่อน
จริงก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าเต่าบินอ่ะมันจะแบบมันจะดีทุกอย่างไหมเพราะครั้งแรกที่เรากินอ่ะชาไทยชอบแล้วก็โอรีโอปั่นก็ชอบไงจะบอกว่าโอรีโอปั่นของเขาอ่ะคือเคยกินแล้วครั้งหนึ่งนึกถึงร้านน้ำปั่นที่โรงเรียนที่แบบมหาลัยโรงอาหารอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนนะย้อนไป10 กว่าปีก็คือเมนูโอรีโอปั่นกับนมอ่ะเนาะมันเป็นอะไรที่ฮิตมากทีเนี้ยตู้เนี้ยมันทำได้ดีแบบนั้นเลยครับผม
พี่พีชไปเอาหลอดอีกแล้ว
ไม่เอาหลอดเหรอ
มันควรจะเอาหลอด
นี่อันนี้โอรีโอปั่นมันจะมีแบบเหมือนเป็น crunch ของโอรีโอมาเป็นภูเขาไฟข้างบนด้วย
ภูเขาไฟข้างบน
น่ากินมาก
55 บาทดูดีมากเลย
เนี่ยถ้าเรากดหลอดนะเราก็สามารถเขี่ยโอริโอได้
โอ้โห ไม่เกินความสามารถของพีท
อืม ก็ได้กินแต่โอรีโอเนี่ยครับอยู่ในปาก อร่อยชอบ
อร่อยจริงแหละมี
เห็นไหม
ชื่น
หนวด
เห็นไหม
ใจ
ด้วยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วจะติดปากเดี๋ยวกว่าจะโดนน้ำ <laughs> ผมเข้าจมูก
เฮ้ย สวัสดีครับลุงพีท <laughs> มีหนวดแล้วอ่ะ
สวัสดีครับร้อนๆ อืม อร่อยชอบกินกับดูดเยอะเลย
อ๋อชอบยกซด
อืม
อืมไม่ชอบดูด
ยกทดอย่างเดียว
เฮ้ยโกโก้เย็น
โกโก้เย็นของพี่ไก่
ดูดีอยู่นะ
งา น่ากินมาก หรือ
โอ้พี่มิม
ดีไหม
เมื่อกี้อ่ะไอโกโก้ปั่นสตรอเบอรี่อ่ะมันออกจืดเนาะมันอาจจะโดน่น้ำแข็งสัดส่วนไปเยอะแต่โกโก้เย็นเนี่ยหวานพอดีเนี่ย
ใช เข้มข้น
โคตรอร่อย นี่ไม่ค่อยกินโกโก้นะครับแต่ว่าก็คือแบบเออรู้ว่าความเข้มข้นแบบไหนที่มันแบบกำลังฟินอ่ะ
อืม
อันนี้ฟินจริง
ใจได้ของดีอะ
สุด สุดจริงสุดจริงวัสดุแก้วก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนาดีจับถนัดมือนะครับไม่ใช่แบบแก้วพลาสติกที่แบบกะโหลกกะลา
ดีไหม
มันดูดไม่ขึ้นเลยอ่ะเนื้อมันแน่นมาก
อ้าวเวน
ไหนขอดูเนื้อหน่อยดิ
มันดูไม่ออกนะแต่ว่า
มันดูไม่ออกครับแต่ว่ามันดูดไม่ขึ้น
หรอ
มันมีน้ำแข็งเป็นเกล็ดๆอะอร่อย
body มันแน่น มันต้องใช้หลอดใหญ่มันถึงจะดูดขึ้น
อืม
มาดู reaction โปรตีนเพียวๆกัน
ไปล้างปากมาก็ดูไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
เหมือนฟองนมอะไรธรรมดาเอ๊ะ
มันปั่นปะ บอกแล้วบอกแล้ว
<laughs>
เป็นไงอร่อยใช่ปะ ที่สุด
คือ
ที่สุดของแช่
ถ้าคนกิน
เมื่อกี้แค่ชิมหลอดเองอะเมื่อกี้ยังไม่ได้อ้ำข้ามเข้าไป
คือ
จริงเหรอ
เลยอะเออ
ถ้าคนที่กินเขากินจนชินแล้วอ่ะก็โอเค
พีทต้องกิน พีทต้องกินแบบไม่รับหลอดอ่ะ
เออ
อร่อยใช่ปะ
ไม่ถนัด
ทำไมดูกังวล
อืมกินได้
ครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนกินเชคอ่ะ
อืม
และหาได้ง่ายๆแต่เราไม่ใช่
เคยกินแบบอันนี้ด้วยนะแต่มันอยู่ในเมนูแนะนำ
อะไร
เป็นแบบว่า นี่เต่าสลัดชี่
คืออะไร
สลัดชีพ
แบบซี่ใส่น้ำแข็งปั่นกึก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 เงี้ย
แล้วมันจะซ่าวะพี่
แม่งไม่ทราบ
ลองหมดไป 3,800 แล้วนะครับรอเล่นอุ้ยอันนี้20
จริงเหรอ
บาทเองนะ
ใช่ถูกมาก
คือเบอร์พี่พีนะครับโทรมาได้นะครับโสดครับพูดดี
สปอนเซอร์เข้าโทรมาได้นะครับ 0927684555 ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวนะเขาขายยันน้ำกับน้ำแข็งเลยเหรอ
มีน้ำ
ฮะ
น้ำดื่มน้ำแข็งน้ำ
แข็งนะ
อ๋อ
เย็นได้โอ้โห10 บาทก็เอาได้ด้วย
เจ๋งดีเนาะ
ก็คือมีน้ำแข็งน้ำแข็งเปล่าถูกไหม
ใช่
เออ
มันคือเป๊ปซี่ปั่นใช่ไหมถูก
มันก็ใช่
ใช
ไหม
ครับเนี่ยมัน่ก็เป็นเนื้อแบบปั่นมาเลยเนาะ
อืม
มันซ่าเหรอวะ
ล่า ถามว่าดีไหมดีเหมือนกิน ก็เหมือนกิน Slurpee นั่นแหละ
อืม
นี่มันปั่นมันก็ไม่ได้ละเอียดมากนะมันยังเป็น
กรุบกรุบ
เกล็ดเป็นน้ำแข็งกรุบๆอยู่แล้วก็เหมือนเดิม
ก้อนๆเออ
รู้สึกเป็นเหมือนเกล็ดน้ำตาลอะยังอยู่เลยอะ
อืม
มาครับน้ำโซดาต่อเต่าทรงพลัง ขึ้นเต่าสถานฟ้าอะไรอย่างนี้เฮ้ย
เต่าทรง
โอ้
ดูไม่ทัน
พลัง
โอ้ไวมาก
เฮ้ยสวย
นี่เต่าสีสวยอ่ะ
เอ้ย ก็คือมันน่าจะM100กับโซดาแน่ๆเลยอะ
เป็นไปได้ ตามนั้นเลยครับทุกคน
คือ
ทรงพลัง
มันก็คงทรงแบบ M100 อะไรประมาณนั้นน่ะแต่กินแล้วดีดแน่นอนอาจจะไม่ใช่แบรนด์นั้นก็ได้แต่ว่า รสชาติมันก็คือแบบนั้น
อืม
ข้างบนก็เป็นโซดาครับก็กินแล้วดีดแหละอันเนี้ย
อืมอืม
เราต้องคนก่อนปะ
คิดว่ามันปั่นมาแล้วปะไม่น่าต้องคนไหม
อาจจะปั่นแต่น้ำแข็งว่ะ
แล้วน้ำก็ใส่มาที่หลังเนี่ยเหรอ
ชิมชิมชิม
เป็นไงเป็นไง
ขอที ไม่รู้ว่างงอ่ะ อ่ะ ชิมดิ
เอ๊ะ
งงปะ
มันปั่นหรือเรากดปั่นไปนี่
ใช่
มันมีน้ำแข็งออกมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
คือมันกลายว่ามันปั่นไม่ละเอียดเว้ย
มันอาจจะแบบไม่ละเอียด แต่รสชาติมันงงๆอ่ะ มันเหมือนเป็นขิงร้อนในคอเนาะ แต่ว่ามันเย็นอ่ะ
มันมะนาวมันอ่อนๆแต่ขิงก็เยอะแต่ว่าส่วนตัวนี้อันนี้ชอบผมชอบ
เออ เฮ้ยอะไรคือ
สรุปก็เกือบได้แก้วฟรีไปแล้วนะกินกันโอ้โหสั่งมาชิมเป็น10แก้วนะครับก็เป็นตู้ที่ดีเนาะมันใช้งานสะดวกแล้วก็ตัวเลือกมันหลากหลายดีแต่ว่าเราก็อาจจะเจอเอฟเฟกต์จากความแบบอาจจะบกพร่องบ้างนิดหน่อยเนาะเรื่องน้ำแข็งที่ปั่นมาไม่ละเอียดหมดหรือว่า
อืม ใช่ บางตัว อืมบางอันก็จะเปื้อนนิดหน่อยอย่างเงี้ย
เกรดอะไรต่างๆแก้วพลาสติกนี่ก็ดีเก็บไปล้างใช้ต่อได้
อืม
ถ้าถามว่ารสที่ชอบที่สุด น่าจะเป็นชานมไต้หวันครับเนี่ยชอบมากเลย สุดยอดแล้วก็โอรีโอ้ปั่นอันนี้เทใจให้ไปเลย
เออพอเป็นน้ำปั่นมันเป็นแก้วกระดาษ
ใช่เนาะใช่พอปั่นเป็นแก้วกระดาษหมดเลย
ใช่
เออทำไมวะ
แต่ถ้าเย็นจะเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้
เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอาแล้วถ้าร้อนอ่ะพี่มิ้มเป็นแก้วอะไร
ร้อนเป็นแก้วกระดาษเหมือนกัน
แก้วกระดาษ
พี่มิมชอบอันไหน
มิมชอบอันนี้เอาไม่ใช่ โฆษณาเพจไปอีกจริงๆอ่ะก็ชอบแบบโอรีโอภูเขาไฟเหมือนเดิม
ชื่อเพจนะ
แล้วก็ชอบยังชอบเป็นตัวนี้อยู่โกโก้โปรตีน
โกโก้
อร่อย
<laughs>
แล้วก็ที่ว้าวแบบว่าอยู่ๆก็อร่อยเฉยก็เป็นมัทฉะ มะนาว
อันนี้ก็ดีอันนี้ดีชอบชอบชอบ
อันเนี้ย แปลกดี แต่ก็คือส่วนตัวเป็นคนไม่ได้กินมัทฉะเข้มอยู่แล้วไง พอมากินอันเนี้ยมันก็พอดี
อืมอืม
อืม อร่อย
ก็คลิปนี้นะจัดเต็มกันไปแล้วตอนนี้นี่ อยากหาอะไรกินแทนแล้วเนี่ย
จุก
<laughs> ก็เอาไปว่าฝากช่องไว้ก่อนเนอะฝากกด
วางแล้ว ได้
Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกินกับพีทนะครับแล้วก็ฝากเพจพี่มิมด้วยมิมไลดี้
ค่ะ yeah
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะไปกินอะไรต่อก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ
จ้า
<laughs> บ๊ายบาย
พี่พีทเพิ่งเห็นว่า เขามีถุง
ใช่
ใช่
เพิ่งเห็นว่าเขามีถุงสำหรับสองแก้ว
ปกติใช้ถุงไหม
ไม่ใช้ครับ ผมยกกินเลยไงผมสั่งคนเดียวก็ไม่ต้องใช้ถุง
<laughs> อ๋อโอเค อันเนี้ยก็ไว้ หิ้วไปให้คนอื่นได้ด้วย
ปกติใช้ถุงไหม
ใช้ครับ
อ๋อเวลากินสองแก้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ขาด